โอ้ ตอนนี้กัมพูชาออกมาเรียกร้องกันใหญ่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าอยากให้ฮุนเซ็นเนี่ยนำสกายเน็ตหรือว่าเครื่องปล่อยตาข่ายดักปลาช่อนเอามาดักจับ F16 ของประเทศไทยนะครับ รวมถึงมีการออกมาเรียกร้องไปถึงอเมริกาโน่น ไหนบอกว่าอเมริกาเนี่ยปลดล็อกรหัส F16 ของประเทศไทยแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมประเทศไทยถึงได้ยังใช้ F16 ในการทำลายสะพานของเราได้อยู่เลย แม่ก็คิดง่ายๆนะครับ เพราะเขายังไม่ปลดนะสิ แล้วก็ยังคงอนุญาตให้ไทยเนี่ยใช้ F16 อยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ตอนนี้โอ้โหกำลังเป็นดราม่าฉ่ำๆที่กัมพูชา ย้อนกลับไปในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้เลยนะครับ หลายๆคนก็น่าจะทราบกันมาบ้าง ว่าไทยแล้วเนี่ยได้มีการใช้ F16 ในการทำลายสะพานของกัมพูชานะครับ ซึ่งสะพานนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอก ว่ามันชื่อว่าอะไรนะ ชื่อมันจุบๆอะไรสักอย่างนี่แหละ ให้รู้แค่ว่าทางไทยเราเนี่ยตรวจสอบได้ว่ามันเป็นสะพานที่เอาไว้ขนพวกสบงเสบียงขนพวกอาวุธเข้าไปเติมประมาณนี้นะครับ ซึ่งในการที่ไทยเราเนี่ยต้องการที่จะกดดันให้กัมพูชานั้นยอมแพ้ให้จงได้ แล้วก็เส้นสภาพก็เลยจำเป็นจะต้องทำลายสะพานนี้เพียงแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ โอ้โห คนเขมรพวกเขาไม่พอใจกันเป็นอย่างมากว่าทำไมประเทศไทยถึงต้องทำลายสะพานนี้ด้วย ไหนไทยบอกว่าจะเลือกทำลายเฉพาะสิ่งปลูกสร้างที่เป็นฐานทหารไม่ใช่เหรอ แล้วสะพานนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับฐานทหาร แถมด้วยการที่ว่าเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งได้ทราบข่าวว่าทางอเมริกา บอกว่าประเทศไทยนั้นจะยุติการกระทำในครั้งนี้ แต่ประเด็นก็คือตั้งแต่เช้าตรู่ยังไม่ถึงตี 5ตรงเลยนะครับ ประเทศไทยก็นำ F16 ขึ้นทำภารกิจอีกแล้ว มันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยถึงกับงง แล้วก็เง่งคูณ2คูณ3กันเลยทีเดียว สรุปว่ามันยังไงกันแน่ ขนาดอเมริกาออกมายืนยันว่าประเทศไทยจะหยุดรุกรานกัมพูชา แต่ประเทศไทยก็ยังไม่หยุด แถมยังคงมีการใช้อุปกรณ์ของอเมริกาอีกต่างหาก ทว่าล่าสุดนะครับมันก็เลยมีดราม่าเกิดขึ้นภายใน1วันถึง2เรื่องเลยนะ เรื่องแรกก็คือตอนนี้พวกอินฟูเขมรเนี่ยคนดังๆของเขมรได้มีการออกมาเรียกร้องให้ทางฮุนเซนเนี่ยใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า Skynet สักกะทีนะครับ ซึ่งไอ้ Skynet ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับเครื่องปล่อยตาข่ายอะไรสักอย่างนี่แหละ ลักษณะมันจะเป็นการปล่อยขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันก็จะกางออกนะครับ ถ้าใครคิดภาพไม่ออกเนี่ยก็ให้นึกภาพเวลาที่เราจะไปหาปลาช่อนตามลำคลองอะไรแบบนี้ ลักษณะมันเหมือนกันเดะ เห็นทางฮุนเซนบอกว่ามีเครื่องมือลักษณะแบบนี้อยู่เป็น10 10เครื่องเลยไม่ใช่เหรอ ซึ่งเขาก็มีการโม้ไว้ก่อนที่จะเกิดการปะทะนะครับ แต่พอเกิดการปะทะขึ้นจริงๆเนี่ยก็ไม่เห็นเอาออกมาใช้เลยสักครั้ง คนเขมรเขาก็เลยมีการออกมาทวงถามออกมาเรียกร้องให้ฮุนเซนเนี่ยใช้อุปกรณ์นี้ได้แล้ว ไม่งั้น F16 มันก็จะบินโฉบไปโฉบมาแบบนี้ทั้งวี่ทั้งวันอยู่กันไม่เป็นสุขกันเลยทีเดียว ระหว่างที่น้ากำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยมันมีอัปเดตด่วนมาด้วยนะครับ สะพานอะไรของเขมรเนี่ยที่ตอนเช้าไทยเราทำลายไปได้แค่เครื่องเดียว ตอนนี้ก็มีการปล่อย F16 ซ้ำไปที่จุดเดิมอีกรอบหนึ่งแล้วนะ ซึ่งณปัจจุบันก็คือขาดครึ่งเป็นที่เรียบร้อยซ่อมไม่ได้แล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็คือดราม่าแรกนะครับ ส่วนอีกดราม่าหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้รัฐบาลกัมพูชาเคยออกมาประกาศไม่ใช่เหรอ ว่าอเมริกานั้นเปลี่ยนรหัสการใช้งาน F16 เพื่อที่จะเป็นการยืนยันว่าอเมริกานั้นอยู่เคียงข้างกัมพูชา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำไมณปัจจุบันนี้ประเทศไทยยังใช้ F16 ในการบินจู่โจมเราได้อยู่เรื่อยๆ อย่าบอกนะว่าข่าวนี้มันคือข่าวปลอม เพราะคนกัมพูชาทั้งประเทศเนี่ยเชื่อกับข่าวนี้มากๆ เพราะคิดว่าอเมริกานั้นอยู่เคียงข้างเรา แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าอเมริกานั้นอยู่เคียงข้างประเทศไทย ถึงแม้โดนัลด์ทรัมป์จะมีการออกมาบอกว่าให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยหยุด แต่ถ้าอเมริกายังคงอนุญาตให้ประเทศไทยใช้ F16 แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ พวกเขาก็คงไม่หยุด และอีกอย่างหนึ่งก็คืออเมริกาทำไมถึงบอกให้ทั้งสองฝ่ายต้องยุติ เพราะในความเป็นจริงแล้วอเมริกาควรจะไปบอกที่ประเทศไทยโน่น ต้องยุติ ทำไมถึงบอกให้ทั้งสองฝ่ายยุติ เพราะเราเนี่ยต้องการที่จะยุติอยู่แล้ว คนเขมรเขาก็มีการออกมาสวดเอาไว้ประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกหลังจากที่มันมีดราม่า2เรื่องนี้มันก็กลายเป็น Talk of the Town ในทันที มีคนเข้ามาแห่คอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมด เป็นหลักหลายพันคอมเมนต์เลยนะ เดี๋ยวลองไปฟังกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยพวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าตอนนี้ไม่เชื่อใจนานาชาติแล้ว ไม่มีประเทศไหนที่สามารถสั่งประเทศไทยได้เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งมาเลเซียและอเมริกาทั้งสองประเทศนี้ ถ้าหากไม่สามารถจัดการกับประเทศไทยได้เราก็ไม่สมควรที่จะไว้ใจพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมสมเด็จฮุนเซนของเราถึงไม่นำเครื่องปล่อยตาข่ายดักปลา เอามาดักจับ F16 สักทีทำไมถึงต้องเกรงใจอเมริกาด้วย ถ้าเราทำอาวุธของอเมริกาเสียหายมันก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่เราจะสามารถทำได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนที่อยู่ตามชายแดนโดยเฉพาะปอยเปตพวกเขารู้มาตั้งนานแล้ว ว่าประเทศไทยมีความตั้งใจที่จะทำลายโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาของกัมพูชามาโดยตลอด เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจของพวกเขานั้นมันยังคงเจริญเติบโต เนื่องจากไม่มีคู่แข่งทางเศรษฐกิจ พวกเขากลัวเหลือเกินว่าถ้าเราพัฒนาทัดเทียมกับเขาเขาจะเสียรายได้มหาศาล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสาเหตุที่สมเด็จฮุนเซนยังไม่ยอมใช้สกายเน็ตอาจเป็นเพราะการใช้งานแต่ละทีต้องเสียเงินมากมายมหาศาล เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ยังคงสงสัยอยู่ว่าเรามีสกายเน็ตจริงๆหรือเปล่า เพราะเท่าที่หาข้อมูลดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่เคยมีประเทศไหนที่เอาออกมาใช้งานเลย หรือถ้าผมเข้าใจผิดมีใครที่พอจะทราบเรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกให้ทราบด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ผู้นำของเรายังไม่ใช้สกายเน็ตอาจเป็นเพราะต้องรอให้ถึงเวลาที่มันเหมาะสมกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมไม่เข้าใจทำไมเขมรบางคนถึงต้องโมโหด้วย เวลาที่เรานั้นเรียกร้องหาสกายเน็ตเห็นบอกว่าไม่อยากให้ไปกดดันกองทัพไม่อยากให้ไปกดดันผู้นำแล้วจะต้องรอให้ถึงเมื่อไหร่ถึงจะเอาออกมาใช้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าได้โปรดทุกคนอย่ากดดันผู้นำของเรา เรามีของเล่นเยอะแยะมากมายที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับพวกเขาได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ใช้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะยิ่งแย่ลง ถ้าหากเราใช้พวกเขาก็จะยิ่งใช้อาวุธหนักตอบกลับมาเช่นเดียวกัน ซึ่งมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสีย เรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้มากไปกว่าผู้นำ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาตามตรงสรุปแล้วสกายเน็ตเนี่ยมีแต่ไม่ใช้หรือว่าไม่มีให้ใช้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเรื่องสกายเน็ตเป็นเรื่องที่ทำให้คนไทยนั้นเอาไปหยอกล้อเราจนกลายเป็นเรื่องตลก ถ้าหากเรามีเราก็ควรออกมาใช้ ไม่ใช่ปล่อยให้พวกเขานั้นดูถูกเราแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้นายกอนุทินของไทยมีการโพสต์ใน Facebook ว่าที่ทหารของพวกเขาเหยียบทุ่นมันไม่ใช่อุบัติเหตุ และพวกเขายังคงยืนยันที่จะเดินหน้าในการทำให้กัมพูชานั้นสิ้นสภาพต่อไป ดูสิ่งที่พวกเขาพูดสิ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ต่างชาตินั้นโกหกเรา ทุกๆประเทศพวกเขาเลือกที่จะช่วยประเทศที่ให้ผลประโยชน์กับเขามากกว่า ถึงแม้ฉากหน้าจะบอกว่าต้องการสันติภาพต้องการอยู่เคียงข้างกัมพูชา แต่ดูจากการกระทำมันไม่ใช่เลย อเมริกายังอนุญาตให้ประเทศไทยใช้ F16 เหมือนเช่นเดิม แถมถ้าเข้าไปดูให้มันลึกกว่าเดิม ประเทศไทยยังคงมีการสั่งซื้อสินค้าจากอเมริกาอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็รวมถึงอาวุธและเครื่องบินรบ ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะ คือไม่ว่าจะเป็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไมอเมริกายังอนุญาตให้ไทยเนี่ยใช้ F16 หรือว่าเป็นเรื่องที่ว่าทำไมทางผู้นำของเขมร ถึงไม่ยอมใช้สกายเน็ตหรือว่าเครื่องปล่อยตาข่ายดักปลาช่อนเอามาดักจับ F16 ของไทยสักทีนะครับ ก็เป็น2เรื่องที่คนเขมรยังคงฉงนสงสัยกันอยู่ว่าทำไมมันถึงได้เป็นแบบนั้น เอาตรงนะครับสำหรับประเด็นนี้เนี่ยถ้าถามว่าน้าคิดยังไงน้าคิดว่าเรื่องแรกเกี่ยวกับ F16 น้าคิดว่าไทยเราเนี่ยก็มีสิทธิ์ชอบธรรมที่จะใช้งานนะครับเนื่องจากเราใช้งาน F16 ในการปกป้องประเทศ ทุกครั้งที่เราใช้เนี่ยเราไม่เคยมีการบินเข้าไปล้ำชายแดนกัมพูชาเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับและทุกครั้งที่ใช้งานก็เป็นการสนับสนุนเท่านั้น ส่วนเรื่องของสกายเน็ตหรือว่าเครื่องปล่อยตาข่ายดักปลาช่อนอะไรแบบนี้เนี่ยเอาตรงนะอยากให้ฮุนเซนเนี่ยเอาออกมาใช้เหมือนกันนะเพราะนาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าลักษณะเครื่องมันเป็นแบบไหนถ้าไม่ใช่จริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นประเทศแรกที่มีนวัตกรรมใหม่ที่สามารถเอาชนะ F16 ของอเมริกาได้นะครับถ้าทำได้จริงเนี่ยแล้วมีใช้อยู่แค่ประเทศเดียวเนี่ยก็แนะนำให้กัมพูชาทำขายเลยนะครับรับรองว่าขายดีแน่นอนเผลอๆรายได้เนี่ยอาจจะมากกว่ารายได้จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซะด้วยซ้ำ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนละมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ